พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ อยากจะแนะนำสถานที่ปฏิบัติธรรมที่วัดสังฆทาน ที่นี่นะคะเขาเปิดรับสมัครสำหรับผู้ที่สนใจจะมาปฏิบัติธรรม ซึ่งวัดสังฆทานนะคะก็ตั้งอยู่ใน บ้านบางไผ่ใหญ่ ตำบลบางไผ่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ถ้าใครอยู่กรุงเทพหรือบริเวณใกล้เคียง ไม่รู้จะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนอยากจะปฏิบัติธรรม ก็ขอแนะนำเลยนะคะที่นี่ วัดสังฆทานค่ะ เดิมทีที่บริเวณแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดเก่าแก่ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แต่ว่าหลังจากนั้นก็วัดนี้นะคะก็กลายเป็นวัดร้างนับร้อยปีเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียบข้อบังคับในการปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือที่จะลงทะเบียนรับสมัครค่ะคุณผู้ชม ถัดไปก็จะเป็นที่พักกลางน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นที่พักกลางน้ำเป็นรูปเรือด้วยนะคะคุณผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณอื่นๆกันต่อนะคะ วัดนี้กว้างขวางมากเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เดิมทีวัดนี้นะคะชื่อว่าวัดสาลิโขนะคะ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นวัดสังฆทาน ก็เพราะว่าตอนที่เป็นวัดร้างนะคะ ที่บริเวณแห่งนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับสวนของชาวบ้านนะคะ เป็นวัดร้างที่อยู่กลางสวนเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีหลวงพ่อโต พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางมารวิชัยเป็นพระประธาน ชาวบ้านแถวนี้ก็ยังมาเคารพสักการะบูชาหลวงพ่อโตมิได้เสื่อมคลายเลยนะคะ เพราะว่าถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญ และด้วยเหตุที่ว่าวัดนี้เป็นวัดร้างไม่มีพระภิกษุจำพรรษา ชาวบ้านจึงต้องนิมนต์พระจากละแวกใกล้เคียง มาเพื่อถวายสังฆทาน จนถูกเรียกขานนามว่า วัดสังฆทาน ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมเข้ามาที่อุโบสถแก้วหลังใหญ่นะคะ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นามว่าหลวงพ่อโต โอ้โห ช่างงดงามจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม หลวงพ่อโต โอ้โห และกว่าจะเป็นวัดสังฆทาน และบูรณะหลวงพ่อโต จนมีรูปลักษณ์ลักษณะสวยงามขนาดนี้ เพราะเมื่อก่อนนี้ที่นี่เป็นวัดร้างนะคะคุณผู้ชม แต่ด้วยเพราะบารมีของหลวงพ่อสนอง ที่ท่านมีความตั้งใจ เพื่อที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป จริงๆ อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติของหลวงพ่อสนองที่อ่านแล้วนะคะ โอ้โห น่าทึ่งมากเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ประวัติของวัดสังฆทาน เดี๋ยวจะทิ้งเว็บไซต์ที่เข้าไปที่วัดสังฆทาน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ เผื่อคุณผู้ชมสนใจที่จะโทรมาสอบถาม ว่าถ้าอยากจะมาปฏิบัติธรรม ต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เพราะนั้นบอกอานนท์ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ทำอะไรเลยแสดงว่าอกแตก
ส่วนตรงนี้นะคะเป็นบริเวณพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม
ความชั่วไม่มี
เป็นลานปฏิบัติธรรมค่ะ
แล้วอกแตกไปนะแล้วเพราะฉะนั้นก็
ทุกคนกำลังนั่งฟังท่านเทศนากัน
ไปก็ พระเจ้า ยัง เจ้าบอกอานนท์ไม่ต้องกลัวพระเจ้าบอก พระเจ้าไม่มีใครทำอันตรายได้พระเจ้าไม่ตายโหงอะ น้อยเราจะมานอนให้สบายตั้งแต่จางจาราคิรีนางอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาทำเนี่ยว่า บอกโยมผู้เจริญอาหารต้องโยมโอชะ แม้แต่น้ำอะไรโอชะไม่ได้ตถาคตไม่ได้มาไม่ต้องมาบอกอ๋อ แต่นิพพานจะอะไรจะมาคนเราเนี่ยอยู่ดีจะมาตายมันเป็นไปได้ มันต้องเป็นไข้อะไรสักอย่างใช่ไหม มันต้องทำอย่างนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ มาตอนนี้มันสันดีกันยินตายไปเลยมันก็มีนะ
ส่วนอาคารนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อสนองกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ